เที่ยวเพลิน เดินชิล ตลาดถนนคนเดินกาดแลง ณ ม่อนหินกอง ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หากท่านที่จะมาพักผ่อนที่จังหวัดราชบุรี ขอแนะนำที่วัดหินกอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี พระครูสังฆรักษ์ณรงค์ศักดิ์ ปภากโร เจ้าอาวาส และชุมชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ได้จัดตลาดถนนคนเดิน กาดแลง ณ ม่อนหินกอง เที่ยวเพลินเดินชิล ได้เปิดอย่างเป็นทางการ โดยนายไกรธวัช ทินโสม ปลัดจังหวัดราชบุรี นางสาวกุลวลี นพอมรบดี สส.เขต 1 ราชบุรี พรรครวมไทยสร้างชาติ นายอรรถพล พระรักษ์ นายกเทศมนตรีตำบลหินกอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์รพีพันธ์ กองตูม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง และคณะผู้บริหาร อาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการ ผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัด สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด และภาคีเครือข่ายชุมชนร่วมกิจกรรม ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น จากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด 2019 ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับตลาดริมดอย ณ ม่อนหินกอง ที่เปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2564 จนกระทั่งสถานการณ์คลี่คลายลง ทางพระปลัดณรงค์ศักดิ์ ปภากโร เจ้าอาวาสวัดหินกอง และคณะกรรมการวัดหินกอง ร่วมกับชุมชน เทศบาลตำบลหินกอง และมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง พร้อมใจกันพัฒนาเปิดตลาดเพื่อบริการกับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง เพื่อมุ่งหวังให้วัดหินกองเป็นจุดศูนย์กลางของชุมชน ตามโครงการอารามภิรมย์ มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และท่องเที่ยวภายในวัดรูปแบบใหม่ ในลักษณะเที่ยวเพลินเดินชิล ถนนคนเดิน กาดแลง ณ ม่อนหินกอง เป็นตลาดต้องชมยามเย็น เป็นจุดพักผ่อนใหม่สำหรับคนทุกวัย ชมทิวทัศน์วิถีธรรมชาติของชุมชน เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ที่เน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมชุมชน ให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจะสามารถเดินทางมาแวะพักระหว่างการเดินทาง เป็นแหล่งสร้างงาน สร้างรายได้ ให้เกษตรกรในชุมชนในพื้นที่กว่า 30 ร้านค้า ร่วมกันออกร้านจำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม พืชผักปลอดภัย ของฝากของที่ระลึกจากภูมิปัญญาชาวบ้าน และอีกหลากหลายกิจกรรม ถนนคนเดินกาดแลง ณ ม่อนหินกอง เปิดให้บริการทุกวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ อากาศดี ร่มรื่น สายลมพัดเย็นสบาย มีห้องไว้บริการอย่างสวยหรู เสมือนโรงแรมระดับ 5 ดาว นอนแล้วรู้สึกสุขสบายใจ แอร์เย็น หรือนอนรับลมโดยไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ วัดมีทัศนียภาพที่สวยงาม เมื่อเดินขึ้นไปบนยอดเขา สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้ 360 องศา โดยรอบเป็นทุ่งนา หมู่บ้าน ชุมชน มีอุโบสถหลังใหญ่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมเกือบเต็มพื้นที่ ยังมีการสร้างรูปปั้นพญานาคสีเขียวและสีขาวนวลให้ประชาชนได้กราบสักการะขอพร ด้านหน้าเป็นที่ประดิษฐานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ด้านข้างจะมีร้านค้าชุมชนนำผลิตภัณฑ์สินค้า เครื่องจักสาน หมวกตะกร้า ผ้าขาวม้า อาหารคาวหวานมาวางจำหน่าย พระครูสังฆรักษ์ณรงค์ศักดิ์ ปภากโร เจ้าอาวาสวัดหินกองเปิดเผยว่าที่วัดยังมีห้องพัก3หลัง ห้องรวมใหญ่1ห้อง เป็นห้องแยกอีก2ห้อง ทำไว้เพื่อรองรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม และผู้ที่มาหาเยี่ยมญาติแถวนี้แล้วไม่มีที่พัก หรือผู้ที่จะมาเรียนรู้วิถีชีวิตในวัดสามารถเข้าพักได้ เพื่อรองรับคนทั่วไปที่หาที่พักไม่ได้ก็มาพักที่วัด เหมาะกับคนที่ต้องการความสงบ หรือคนที่ต้องการความตื่นเต้น หรือจะมาล่าท้าผี หรือไม่ประสงค์จะนอนจะนั่งทั้งคืนก็มาพักได้สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะมาพักผ่อนในบรรยากาศที่ดูเงียบสงบ ไร้สิ่งรบกวนใดๆ ไม่อยากเกี่ยวข้องกับทางโลก มุ่งสู่ทางธรรมระยะหนึ่ง สามารถเดินทางมาพักผ่อนได้ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พระครูสังฆรักษ์ณรงค์ศักดิ์ ปภากโร เจ้าอาวาสวัดหินกอง ทางโทรศัพท์หมายเลข 096 547 8382 ค่ะ
ก็ที่เป็นหลังๆก็จะมี3หลัง แต่ถ้าเป็นห้องรวมก็จะมีห้องรวมใหญ่1ห้อง แล้วก็เป็นห้องแยกอีก2ห้อง
ครับ ทำไว้เพื่ออะไรครับเนี่ย
ก็เพื่อรองรับสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม
ครับ
แล้วก็ผู้ที่มาหาเยี่ยมญาติแถวนี้แล้วไม่มีที่พัก
ครับ
หรือว่าสำหรับผู้ที่ต้องการจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตในวัด
ครับ
ก็มาพักได้ครับ
ตอนนี้ที่วัดมีบรรยากาศอะไรให้มาเที่ยวมาชมบ้างอะครับ
ก็ในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดชุมชนที่ว่ากาดแลงม่อนหินกอง
ครับ
ให้ชาวบ้านมาจำหน่ายสินค้าชุมชน
อืมตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ในวันศุกร์ก็จะมีช่วงเย็นประมาณ 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม